สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมนะจ๊ะ หายเฉยเลย พลังประชารัฐ ลบโพสต์หาเสียง ปี 62 เซอร์ไพรส์นโยบายค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท อาจารย์ปริญญาแนะประยุทธ์ ดูนโยบายพลังประชารัฐด้วย หลังบอกชัชชาติทำให้ได้อย่างที่พูด จากกรณีที่มีรายงานข่าวว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ชนะด้วยคะแนนล้นหลาม โดยหยิบยกเรื่องนโยบายที่นายชัชชาติประกาศไว้มากกว่า 200 ข้อ ขึ้นมาปรารภว่า นโยบายที่นำเสนอมานั้นมีเป็นจำนวนมากแล้วจะทำได้จริงมากน้อยแค่ไหน ซึ่งบางนโยบายต้องใช้เวลาทำแบบค่อยเป็นค่อยไป ถ้าทำได้หมดอย่างนั้นจริง อำนาจยิ่งกว่านายกเสียอีก ขณะที่นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงผลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ระบุว่าเลือกไปแล้วก็ปฏิบัติตามที่เราคุยกันไว้ ตามที่ได้หาเสียงไว้ คนเราคำพูดเป็นนายนะ ถ้าเราพูดอะไรไป หาเสียงอะไรไว้ก็ต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ ครั้งหน้าประชาชนก็ลงโทษอยู่แล้ว แต่ถ้าทำได้ ครั้งหน้าก็อาจจะได้คะแนนทวีคูณไปอีก ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า โพสต์เซอร์ไพรส์นโยบายของเพจพรรคพลังประชารัฐ ที่เคยหาเสียงไว้เมื่อ 14 มีนาคม ปี 2562 ว่าจะดันค่าแรงขั้นต่ำ 400-425 บาทต่อวัน ปริญญาตรีเงินเดือน 20,000 บาท อาชีวะเงินเดือน 18,000 บาท เด็กจบใหม่ เสนอยกเว้นภาษี 5 ปี ยกเว้นภาษีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ 2 ปี ลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 10% นโยบาย มารดาประชารัฐ ดูแลตั้งแต่ตั้งครรภ์เดือนละ 3,000 บาท ทำคลอด 10,000 บาท ค่าเลี้ยงดูเด็กตั้งแต่เกิดถึง 6 ปีเดือนละ 2,000 บาทนั้น ได้ถูกลบออกไปแล้ว โพสต์ดังกล่าวยังระบุด้วยว่าพรรคพลังประชารัฐจะทำให้พี่น้องเกษตรกรรวยอย่างมั่นคง รวยอย่างยั่งยืน โดยดูแลข้าวเจ้า 12,000 บาทขึ้นไปต่อตัน ข้าวหอมมะลิ 18,000 บาทขึ้นไปต่อตัน อ้อย 1,000 บาทขึ้นไปต่อตัน ยางพารา 65 บาทขึ้นไปต่อกิโลกรัม มันสำปะหลัง 3 บาทขึ้นไปต่อกิโลกรัม และปาล์มราคา เป้าหมาย 5 บาท ต่อกิโลกรัม ทั้งมีนโยบายช่วยโชห่วยยกขีดความสามารถในการค้า โดยทำให้โชห่วยสามารถสั่งซื้อสินค้าจากผู้ผลิตเพื่อลดต้นทุน โดยจะทำให้โชห่วยทุกตำบลทำโชห่วยดิจิตอล โชห่วยประชารัฐ โดยให้ทุน 1 ล้านบาทต่อโชห่วยประชารัฐ อย่างไรก็ตามในโลกออนไลน์อาทิ เพจ Facebook วิวาทะก็ได้ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องดังกล่าว และได้โพสต์ข้อความว่า ลบไม่ได้ช่วยให้ลืม โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ลุงศรีมีไหนรีบมาตรวจสอบด่วน ผ่านมาหลายปีแล้วนะจ๊ะ เอาสิ ไหนนักร้องมาสิ ร้องสิ หัวหดกันอยู่ไหนล่ะ ได้เวลาร้องหรือยังจะรอฟังเลยนะ แต่ที่น่าแปลกคือ ยังมีคนทำเป็นหูหนวกตาบอด สนับสนุนพรรคนี้อีกด้วย ลบทำไม แคปไว้ตั้งนานแล้ว เพราะดูทรงแล้วทำไม่ได้แน่นอน แบบนี้ผิดไหมครับ เพราะแถลงผลงานที่จะทำกับสภาไปตอนเลือกตั้งแล้วทำไม่ได้ ถึงขั้นยุบพรรคหรือไม่ครับ จริงหรือไม่จริง เป็นพรรคการเมืองและมีนายกรัฐมนตรีที่ต่ำตมที่สุดเท่าที่เคยเห็นละ ตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยเห็นรัฐบาลไหนที่บริหารงานได้ห่วยแตกและกากเดนที่สุดเท่ารัฐบาลชุดนี้เลย คอยแต่แซะนโยบายของคนอื่น แต่ของพรรคตัวเองที่เคยบอกนโยบายที่ให้ไว้กับประชาชนยังทำไม่ได้เลย ไม่ละอายแก่ใจกันบ้างหรือครับท่าน น่าอับอายจริงๆนะครับพรรคนี้ พวกเสพติดอำนาจถึงเวลาโดนไล่เช็คบิลแล้ว ปรากฏการณ์ชัชชาติแลนด์สไลด์ ใครยังจะกล้าปลุกผีมาไล่ ยินดีกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์สำหรับการชนะการเลือกตั้งผู้ว่ากทมได้เป็นผู้ว่าคนที่ 17 ของกรุงเทพมหานคร รู้สึกดีกับการยอมรับความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งของบรรดาผู้แข่งขันทั้งหลาย แต่รู้สึกเศร้าใจกับอาการพร่านของเหล่ากองเชียร์ที่โชว์นิสัยในส่วนลึกและความคิดจิตใจที่คับแคบที่พากันแสดงอาการเหวี่ยงเพราะรับไม่ได้กับการพ่ายแพ้ อุตส่าห์งัดสารพัดวิธีในการโน้มน้าวปลุกผีกปปส.ด้านหลังให้อดีตแกนนำที่หมดสภาพให้ออกมาข่มขู่คนกรุงเทพว่าถ้าไม่เลือกคนที่ตนเชียร์ไปเลือกขั้วความคิดตรงกันข้าม ระวังจะมีรัฐประหาร ระวังกรุงเทพจะไม่สงบสุข การหาเสียงในลักษณะข่มขู่ประชาชนเช่นนี้ถือว่าน่าเกลียดมากๆแต่กกต.เงียบกริบเหมือนกับว่าการขู่ว่าจะมีรัฐประหารสำหรับประเทศนี้ถือเป็นเรื่องปกติอย่างนั้นแหละ ค้ำกับอาการพรานที่ว่าคะแนนของขั้วสนับสนุนรัฐบาลหากนับรวมเข้าด้วยกัน 3-4 คนแล้วถือว่าได้คะแนนเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะไม่ได้แพ้ขาดทั้งที่รวมยังไงก็ยังแพ้คะแนนชัชชาติเพียงคนเดียวและหากยิ่งรวมเข้ากับคะแนนของวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเข้าไปด้วยยิ่งห่างกันสุดกู่ระหว่างสองขั้วจุดยืน เหลือเชื่อที่มาถึงตอนนี้นอกเหนือจากข้อแก้ตัวต่างๆนานารวมทั้งข้ออ้างไม่ให้ตัวเองเสียหน้ากลับไม่มีการวิเคราะห์บทเรียนของความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ยังตะแบงแท้ไถไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะไม่ได้สำนึกเลยว่าพอถึงจุดที่ต้องเอาตัวรอดคะแนนถูกกำหนดด้วยผลประโยชน์ล้ำลึกในอนาคตเททิ้งบรรดาพรรคนั่งร้านที่เคยช่วยหนุนให้ได้เป็นรัฐบาลแบบไร้เยื่อใย แต่ บรรดาพรรคนั่งร้านที่เคยตระบัดสัตย์มาอุ้มชูกลับไม่ได้มองว่าถูกเท ยังคงเกาะใบบุญเพียงเพราะต้องการเป็นรัฐบาลให้ครบเทอม หลังจากนั้นไปตายเอาดาบหน้าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด สะท้อนเตือนให้ประชาชนต้องหันมามองปรากฏการณ์กรุงเทพในครั้งนี้ให้ดีว่า หากจะเคลียร์เผด็จการและพวกตระบัดสัตย์ทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเสพติดอำนาจที่ต้องการอยู่ต่อสืบทอดอำนาจไปเรื่อยๆนานจะต้องชนะให้ขาวสะอาดในลักษณะเดียวกันนี้เท่านั้น แต่ตลกที่สุดก็คือการโชว์โง่ของ IO ของสลิ่มที่ออกมาเรียกร้องทันทีว่าทำไม น้ำยังท่วมทำไม รถยังติดทำไมสายไฟยังไม่ลงดินตอนนี้เข้ามาเป็นผู้ว่ากทมแล้วหรือไม่รู้ว่าโง่จริงหรือแกล้งโง่กันแน่เพราะวันนี้ชัชชาติยังไม่ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการจากกกต.ว่าชนะการเลือกตั้งได้เป็นผู้ว่ากทม.ตามกฎหมายแล้วดังนั้นชัชชาติยังไม่ได้นับหนึ่งในการรับตำแหน่งเพื่อเริ่มต้นทำงานเลย นี่คือผลงานที่ล้มเหลวของรัฐบาลคสช.ของรัฐบาลประยุทธ์ จันทร์โอชาที่บอกว่าขอเวลาอีกไม่นานจะทำให้สังคมปรองดองกันแต่กลับไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลยในช่วงระยะเวลา 8 ปี เห็นมีคนออกมาบงชักชวนคนมารวมตัวแสดงพลังไม่เอาชัชชาติก็หวังว่ารัฐบาลตำรวจและทหารคงรู้และจำได้แม่นนะว่าตอนนี้ยังมีพรกฉุกเฉินห้ามการชุมนุมห้ามการรวมตัวหวังว่าไม่เลือกปฏิบัติก็แล้วกัน โดยเฉพาะผบ.ตร.ยิ่งควรจะต้องห้ามชุมนุมให้เสมอภาค เช่นเดียวกับที่ทำกับบรรดาเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชน เพราะตอนนี้ศรัทธาที่มีต่อการทำหน้าที่ของตำรวจ บอกได้เลยว่าติดลบมากๆ เพราะพฤติกรรมที่ทำลายความศรัทธาต่อระบบและกระบวนการยุติธรรมนี่แหละ ที่ทำให้ภาคประชาชนต้องการเปลี่ยนแปลงในภาพรวมของประเทศ เลือกตั้งผู้ว่ากทม.เป็นแค่หลักกิโลเมตรแรกเท่านั้น สังวรกันไว้เถอะ พวกเสพติดอำนาจ ไม่ลืมหูลืมตาทั้งหลาย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน และบางกอกทูเดย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี